วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 59 นะครับ นี่ต้นจามจุรีใหญ่เบอเริ่ม ผมสิทธิโชคเบญจชยะนะครับ วันนี้พามาเที่ยวชมร้าน ขาย ลูกสุนัขเจ๊ติ๋ม นะครับ เนี่ยร้านเจ๊ติ๋ม ต้นจามจุรี นี่นะครับร้านเจ๊ติ๋ม นี่นะเบอร์โทรเนี่ยนะใครอยากจะมาเที่ยวนครปฐมในเมือง ก็เชิญมาได้เลย ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเจ๊ติ๋มเดี๋ยวจะแนะนำร้านนิดนึงเพราะว่ามาปีหนึ่งมาครั้งสองครั้งนะ ชื่อเจ๊ติ๋มใช่ไหมครับเป็นคนนครปฐมเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ นครสมุทรสาครค่ะ
แต่มาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
มาได้สามีอยู่ที่นี่
จ้ะ
วันนี้เจ๊ติ๋มจะพาไปดูอะไรยังไง
ไปดูลูกเนาะลูกสุนัข
เชิญเลยครับเจ๊ติ๋ม
อันนี้เอาพ่อพันธุ์กันก็ได้ค่ะพ่อพันธุ์เที่ยวว่าขนยาว
ดูพ่อพันธุ์นะ ชิวาว่าขนยาว
2 ขวบ
หน้ามันตลกดีเนาะ
ค่ะหัวแอปเปิล
เหรอครับอย่างเงี้ยตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ประมาณ20,000ค่ะเพราะว่าพ่อพันธุ์ให้ลูกสวย ให้ลูกสีช็อกโกแลต
อ๋อ ครับ ตัวต่อไป
ต่อไปก็ปอ
ปอม
มสีครีม
มันมีอะไรนะปอมเมอเรเนียนอันนี้ปอมอะไร
ใช่ ปอมเมอเรเนียนนะคะ
ผมก็ไม่ค่อยรู้จักหมาเท่าไหร่นะ
ปอมเมอเรเนียน
หน้ามันน่ารักเนี่ย
น่ารัก
มันเหมือนมีคิ้วอยู่ใต้ตา
ก็คือไอ้น้ำตาค่ะบ่อน้ำตาไหลมา
น้ำตา แล้วทำไมมันถึงดำๆออกดำๆมันเป็นมันเองเหรอครับ
เพราะว่าเป็นเองเพราะว่าน้ำตาเขาไหลลงมาเพราะว่าหมาจะต้องมีบ่อน้ำตาหล่อเลี้ยงค่ะ
อ๋อแล้ว
และส่วนใหญ่ที่เห็นชัดก็คือสีขาวสีครีม
พอโตมันหายไหม
แล้วก็หายเองโดยธรรมชาติ
มัน ทำที่ตอนแรกมันก็เป็นสีขาวใช่ไหม
ใช่พอเกิดมาพอว่าเริ่มโตมันจะมีบ่อน้ำตามากขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่มีบ่อน้ำตาเนี่ยน้ำตาก็จะแห้งจะต้องซื้อน้ำตาเทียมหยอด
โอ้เป็นความรู้เนาะ
จ้า
เป็นทุกตัว
เป็นทุกตัว
ไม่ คือเกิดปุ๊บ
มีค่ะต้องมี
มีเลย
มีเลยค่ะ
อ๋อเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยเลยนะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นคราบน้ำตาค่ะ
อ๋อเป็นคราบน้ำตา
คราบน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือเห็นชัดสีขาวกับสีครีมไง
<laughs> น่ารักมากโอเคครับ
จ้ะ
จุดต่อไปตัวนี้นี่
พัน
ต้องบอกว่า
สปีด
แปลกตาดีมากรู้สึกว่ามารอบนี้
สปีด สีขาว
เพิ่งเห็นนะก่อนๆเหมือนไม่มีไหม
ไม่มี
นี่ไงเดี๋ยวให้ดูนะ ถ่ายหน้าผมด้วยแต่ดูแล้วไม่ต้องมาบอกว่าผมหน้าเหมือนหมานะ <laughs> พอไปถ่ายตัวอะไรบอก มันจะมีคนบอกผมหน้าเหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะ
ล้างมาแล้วเรียบร้อยนะว่างๆเลย
เขามีป้ายบอกว่ากรุณาอย่าจับน้องหมาเล่น
สปีดค่ะ
สปิต อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ4,500จ้ะ
4,500มันหน้ามันเหมือนหมูก็เหมือนนะ
เหมือน <laughs>
เหมือนหมูนะแต่มีขน
หน้าตาน่ารักหน้าตาน่ารัก
น่ารักมากใช่ใช่นี่ดูเด็ <laughs> แล้วเสียงร้องมันประมาณไหน ปิ๊ดปิ๊ดอะไรเงี้ย
ค่ะเหมือนปอมมาค่ะ
อ๋อเหมือนปอม
ปอม
เออน่ารักดี <laughs> เหมือนหมูนะเหมือนหมู ตัวต่อไปครับเดี๋ยวให้เจ๊ติ๋มพาทัว
ต่อไปชิสุ ชิสุค่ะ
ร์ดูหมา ตัวนี้คือชิสุ
ชิสุ
ตัวอะไรครับ
ชิสุนี่3,000ค่ะ
ตัวละ 3,000 บาท
3,000แล้วโชว์ตัวในโลกสาวๆ
หันมาหันมา
จะได้กินมานี้มา
<laughs>
ทางนี้
น่ารักน่ารัก
อ่ะจุดจุดจุดมาทางนี้โลกอ่ะจุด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 นี้
หน้ามันจะหักหักแบนแบน
น่าจะห่างบี้แบน
<laughs> ชิสุ คล้ายๆสิงโตจีนนะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเมืองจีนเขาเลี้ยงไว้
ครับ
หน้าบ้านเป็นโง่เฮง
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นพันธุ์ทางของประเทศอะไรรู้ไหม
ของประเทศจีน
จีนเลยนะ
จีน
อ๋อ สวยดีต่อไปไอ้นี่คือ
ชิวาว่า
ชิวาวา
ชิวาว่า
ตัวจะใหญ่กว่านี้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
3,500จ้ะ
3,500น่ารักน่ารัก
เพราะว่าแรกจริง
ข้างบนนี่อะไรฮะ
อันนี้ก็ชิวาว่า
ชิวาว่า
ชิวาว่า
อย่างนี้ตัวประมาณเท่าไหร่
3,500เหมือนกันค่ะ
3,500ต่อไป
อันนี้ปักหน้าย่น
อะไรนะ
ปัก
ปัก
พันปัก
พันปักหน้าย่นสายพันธุ์ประเทศอะไร
ปัก ไอ้ปักนี่ของประเทศอะไรนะ ไม่รู้ <laughs> จีนนะ
หน้ามัน
หน้ามัน
เหมือนสัตว์ประหลาดนะ
ใช่หน้ามันจะดำ
โอ้เหมือนในหนังฝรั่งอะ
ปักหน้าดำ
<laughs> ตัวอะไรที่มันเป็นแบบสัตว์ประหลาด
ตัวนึงเนี่ยเป็นมันก็เป็นหนักอย่างนี้นะ
ตัวก็ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มาก
อย่างนี้ตัวอะไรครับ
ตัวละ5,500ค่ะ
5,500ส่วนข้างล่างนี่โตแล้ว
อันนี้โตแล้ว
เป็นแม่พันธุ์เรื่องไง
พ่อพันธุ์
อ๋อพ่อพันธุ์
ลูกค้ามาฝากขายค่ะเขาเอาไปเลี้ยงไม่ได้
จำได้ว่าปีที่แล้วมาถ่ายก็เจอแล้วตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละตัวนี้มึงจะมาสักพักคนละตัว
อ๋อคนละตัวเหรอ เออหน้ามันคล้ายกัน
นี่เขาไปอยู่คอนโดค่ะเอาไปเลี้ยงไม่ได้
คืออันนี้ไม่ขาย
ขาย
ขายด้วย
ขายด้วย
เป็นพ่อพันธุ์พันธุ์อะไรครับ
พันปอมเมอเรเนียนนะคะ
ปอมเมอเรเนียนเหมือนไอ้พวกนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวไหน
ตัวสีตัวโน้น
ไหนไหน
เดี๋ยวที่บ่อน้ำตาชัดๆ
อ๋อนี่นะนี่นะ โตแล้วจะเป็นอย่างนี้มาดูมาดู นี่ ก็วันที่15เจ๊ติ๋มก็บอกว่าพอดีหมาเพิ่งขายไปเยอะนะ
จ้ะ
จะมาอีกทีวันอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
วันนี้ก็นอกจากดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจ๊ติ๋มอยากจะพาไปดูอะไรอีกไหมครับ
ดูอะไรดีอะ อุปกรณ์
ป่ะ มีอะไรแปลกใหม่ไหม
อุปกรณ์ เดินไปเนี่ย
ก็ถ่ายได้
เต็มเลยนะ
อ่า
ในตะกร้าข้างหลัง เห็น
อ๋อนั่นก็ชิสุอ่ะ
เท่าแก่บอกว่า ตัวไหนครับ
เอาไปขึ้นนู่นอีก
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะอ๋อเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วไม่ค่อยมีแล้ว
เป็นชิสุพันธุ์อะไร
ชิสุแท้เลยชิ
ชิสุอ่ะอันนี้อ่ะ
แท้เลยโอ้แพงไหมครับตัวนี้
3,000
3,000 บาท
เดี๋ยวลูกค้ามาเอาตัวนึงอาบน้ำมาแล้ว
เห็นบอกว่าตั้งแต่ออกรายการ YouTube ผมไปหลายตอน มากันไกลๆก็ผ่านมาเที่ยวนครปฐมมาได้
มาไกลๆ
แล้วก็พาสิ่งมีชีวิตกลับไปเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนแก้เหงา
<laughs> บอกว่าบางตัวนี่วาสนาดี อยู่ตรงนี้ไม่มีแอร์ <laughs> กลับไปบ้านกินกันอ้วนอยู่แอร์เย็นสบาย
อยู่นี่แอร์ธรรมชาติ
<laughs> แล้วแต่วาสนา
นั่นไงโตก็ไปตัวนอนข้างล่างนั่นไง นั่นแหละที่ขา
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะอ๋อตัวนี้
ตัวล่างนี่
เออค่ะเสื้อ
ถ้าโตขึ้นจะเป็นแบบนี้
นี่ตอนนี้เขากัดขน
เมียมอแมม
อ๋อ
แมว
มอมแมม
นี่จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้อายุเยอะยังครับเนี่ยกี่ปีละ
อายุขวบกว่าๆค่ะ
อ๋อขวบกว่านะ
ค่ะ
อ๋อ
นี่มันไม่ มันเป็นอย่างนี้จะไปให้ใครได้ต้องลูกสาวมันไปทำหา
เอาไปใส่กรงแล้วหรือว่าไง
ใส่กรง
แล้วครับถาม1 นาทีเป็นไงครับมีอะไรอยากจะคุยกับท่านผู้ชมบ้างครับเชิญเลยครับนิดนึงครับ
เดี๋ยว มันป๊อปแล้วมันไม่ได้จะพูดอะไรเลย เดี๋ยวจะ
<laughs>
พูดอะไรอ่ะ อ่ะได้ แต่ถ้าคิดจะเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงไว้ดูเล่นหรือจะเลี้ยงน่ารักแล้วแต่นะขอให้ใจรักถ้าใจไม่รักอย่าเลี้ยง
โอเคอันนี้เท่าแก่ร้านนะครับคุยสั้นๆก่อนไม่ได้ให้เตรียมตัว
ครับ
โอเคแล้วในกรงนี้อะไร
เป็นลูกผสมค่ะ
ลูกผสม
ลูกผสม
อ๋อ อ่ะไปดูอุปกรณ์ครับ
ทอง
อยากจะแนะนำอะไรวันนี้
ยังวันนี้ <laughs> มีแต่ตังค์
ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้นัดแนะผ่านมาเลย ไม่ได้มาเที่ยวนาน
แล้วก็มีกรงหมา
กรงหมา คือ อันนี้เป็นรายการเชิงแบบพาเที่ยวชมอะนะ
เออ
<laughs> ผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับกำไรขาดทุนแล้วมาพามาสนุกสนุก
บอกว่าราคาพิเศษ
แล้วก็ ไม่ขอเกี่ยวเนื่องกับวิบากกรรมอะไรนะ <laughs> แบบเลี้ยงในกรงอะไรบางคนเขาบอกว่าทำอาชีพขายสัตว์ใช่ไหมมันเหมือนแบบว่ากักขังเลี้ยงปลาเงี้ยอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็แล้วแต่ความชอบแล้วนะ
หมดเลยไม่มีหมด
<laughs> มีกล่องมือสองด้วย
อ่าค่ะ
อ๋อนี่ โอเคขอบคุณเจ๊ติ๋มมากเลยนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ